เจริญธรรมค่ะสำหรับมหกรรมถือศีลกินเจนะคะที่สุนีทาวเวอร์ค่ะวันที่ 6 ตุลาคม 2567 วันนี้วันอาทิตย์นะคะก็จะเห็นบรรยากาศผู้คนมากมายเลยนะคะตั้งแต่เปิดห้างมา 10 โมงกว่าๆตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆบ่ายแล้วนะคะคนเริ่มซาเราก็เลยได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับผู้รับใช้ที่ร้านค้าเราเรียกว่าที่นี่เราเรียกร้านบุญนิยมนะคะอยู่ที่หน้าฟู้ดคอร์ทห้างสุนีทาวเวอร์ค่ะพี่พลีขวัญค่ะเจริญธรรมค่ะ เราเปิดมาตั้งแต่วันที่1แล้วใช่ไหมคะพี่นี่ก็6วันแล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะที่สุนีค่ะตั้งแต่สถานที่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็ อ๋อสถานนี้ต้องยอมรับว่าปีนี้เขาจัดให้เราเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าลูกค้าหลายคน feedback ให้เราทราบว่า เมื่อปีที่แล้วเขาไม่กล้ามานั่งทานกับเราเพราะว่ามันอยู่ใกล้เนื้อสัตว์เพราะบางคนอาจจะถือศีลเคร่งเนาะก็อยากจะพอปีนี้เขาก็เลยจัดโซนแบ่งให้ชัดเจนลูกค้าก็กล้าเข้ามานั่งทานแล้วก็สถานที่ก็ กว้างมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นสัดส่วนซึ่งลูกค้าหลายคนต้องบอกว่าขอบคุณนะคะที่มาขายที่เปิดขายที่ห้างให้เราเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้แถวนี้ไปอุทยานก็ไม่มีที่จอดรถเพราะว่าทั้งไกลแล้วก็ไม่มีที่จอดรถด้วยเขาก็เลยบอกว่าฝากขอบคุณด้วยพวกเราก็เลยบอกว่าต้องขอบคุณไปทางห้างสุนีด้วยแล้วก็เลยว่าที่อนุญาตให้เรามาใช้สถานที่แล้วก็เชิญพวกเรามานะคะแล้วก็ได้พูดคุยกันแล้วเขาก็จัดเตรียมให้หมดเลยรวมทั้งแปลฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ขึ้นจอดีให้เรานะคะว่า ปีนี้267นะ2567นะมีการ กินเจที่ห้างสุนีก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่ อยากจะร่วมเทศกาลปีนี้ก็มาที่นี่ได้เลยซึ่งอาหารของเราต้องยอมรับว่ามีจิตอาสาหลายท่านแม่ครัวนะคะส่วนหนึ่งมาจากเยาวราชเลยค่ะเจเล็กเรานะคะแล้วก็จิตอาสาจากขอนแก่นจิตอาสาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะซึ่งเป็น กลุ่มแพทย์วิถีธรรมที่มาช่วยกัน แล้วก็ส่วนหนึ่งพักที่ สหกรณ์แล้วก็ส่วนหนึ่งก็กลับไปนอนที่วัดตื่นเช้ามาก็มาช่วยกันรวมทั้งเด็กๆนักเรียนส่วนหนึ่งก็มาด้วยค่ะ
รู้สึกว่าการจัดสัดส่วนการแบ่งร้านจัดสรรหน้าร้านนี่ดูเหมือนปีนี้ลงตัวนะคะ
ค่ะใช่ค่ะลงตัวเพราะว่าเนื่องจากเป็นสถานที่ที่กว้างแล้วก็เราก็สามารถวางได้ทุกแผนกตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวข้าวราดแกงผัดหมี่เรียกว่า คล้ายๆกับส้มตำแผนกส้มตำอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็สามารถทำได้ชัดเจนมากขึ้นรวมทั้งแผนกของแห้งและเครื่องดื่มต่างๆนะคะแต่แม้กระนั้นแล้วลูกค้าหลายท่านก็ยังบอกว่าก็ยังมีอีกหลายหลายหลายเมนูนะที่ไม่ได้นำมาที่นี่แต่เขาได้กินที่อุทยานอย่างเช่นแกงผำอะไรตอนนั้นมีคนถามถึงนะคะซึ่งเป็นเมนูพื้นบ้านเรานะคะนั่นก็คือส่วนที่เรายังไม่สามารถบริการได้ถึงนะคะก็ต้องขอบคุณทั้งผู้ที่มากินมีทั้งเด็กๆนะคะที่ตั้งใจบอกว่าบางคนมีทั้งลูกค้าเก่าปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ก็ตั้งใจมากินใหม่ก็มีค่ะอันนี้คือส่วนที่เราได้พูดคุยกับส่วนของลูกค้าที่มาทานที่นี่
สำหรับอาหารที่แนะนำนะคะ ของที่นี่นะคะที่หน้าฟู้ดคอร์ทร้านบุญนิยมหน้าฟู้ดคอร์ทที่ห้างสุนีย์ทาวเวอร์อาหารแนะนำของที่นี่แล้วก็เป็นที่นิยมมากที่อื่นไม่มีพี่ปีกว่าลองแนะนำสิคะว่ามีอะไรบ้างอาจจะแตกต่างจากที่อุทยานบุญนิยมที่ผ่านมา
อ๋อ ผัดหมี่ซั่วนี้เรา
เดี๋ยวเราไปดูที่ตู้เลยนะคะ
นะคะ
อ๋อมีไหมคะไม่รู้ว่าจะเหลือหรือเปล่า
หมี่ซั่วนี้เรา มี เราใช้เส้นหมี่แบบพรีเมียมนะคะซึ่งผัดออกมาร้อนๆใช่ค่ะเกรดดีแล้วก็
อ๋อคนละเกรดเลยใช่ไหมคะนี่เกรดดี
ผู้ที่กินเจเขาก็เชื่อว่าหมี่ซั่วแบบใครคนไหนได้กินในช่วงนี้จะอายุยืนยาวเหมือนเส้นหมี่ที่เส้นยาวๆนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวซึ่งมีอยู่ถึง4รสด้วยกันนะคะก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำเย็นตาโฟน้ำใสแล้วก็สุกี้
อันนี้อุทยานบุญนิยมไม่มี
อุทยานบุญนิยมน่าจะไม่มีเพราะว่าเป็นความคิดของน้องที่เขาขายแล้วเขาคิดเมนูใหม่ขึ้นมาได้ด้วยแล้วก็ลูกค้าถามหาพอได้ทานก็ติดใจโดยเฉพาะ น้องๆที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของที่นี่เขาจะต้องมาทาน ก๋วยเตี๋ยวทุกวันนะคะช่วงบ่ายแล้วก็พิเศษปีนี้วันที่11 ตุลาก็มีเจ้าภาพจองไว้แล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะเหมาก๋วยเตี๋ยวไว้แจกให้กับทางห้างนะคะซึ่งเห็นบอกว่าวันที่13 ตุลาก็เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงร.9ด้วยนะและ11 ตุลาก็ทางสหกรณ์ของเราก็จะมีแจกก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าวันที่11นี้พ่อครูเรามรณภาพพ่อครูสมณโพธิรักษ์และที่นี่
อุทยานก็มี
อุทยานก็มีใช่ไหมคะ
สามที่เลย
ที่นี่ก็มีแจกก๋วยเตี๋ยวในวันที่11เช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับเรื่องราคาในเรื่องราคาล่ะคะราคาของอาหารที่นี่เรากำหนดเองหรือว่าทางห้างนี่เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราคายังไงบ้าง
เราก็มีการพูดคุยกันในที่ประชุมค่ะส่วนรวมบอกว่าน่าจะบวกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็เลยปกติที่อุทยานถุงละ20 ที่นี่ก็จะเพิ่มอีก5
ใช่
บาทเป็น25แต่แม้กระนั้นเราบอกว่าราดข้าวอย่างเดียวเนี่ย25 2อย่าง30 3อย่างขึ้นไป35เขาบอกว่าอะไรจะถูกขนาดนี้ไม่ใช่ถูกธรรมดาแบบโคตรโคตรถูกอะไรประมาณนี้เขาใช้ภาษานะแบบโคตรถูกเลยอะไรประมาณนี้เพราะว่าอาหารห้างตอนนี้มีแต่45เป็นอย่างต่ำ15 50 55พิเศษ60ก็มีอย่างเงี้ยค่ะแต่ของเรา3อย่างขึ้นไปนี้35เขาก็เลยรู้สึกว่าเป็นอาหารที่ราคาย่อมเยาจริงๆฮะบางคนพอสั่งไปแล้ว25เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะเขาก็ไม่เชื่อใจเขาก็เขาไม่มั่นใจว่าเราตอบราคาถูกเขาก็ย้ำอีกว่าราคา25เหรอครับอะไรประมาณนี้ก็บอกยืนยันว่า25แน่นอน
เพราะว่าในฐานะที่ทำขามาหลายๆที่นะคะที่นี่นะคะดูเหมือนเข้าภัตตาคารใหญ่ๆมีที่นั่งกินเย็นๆนะคะบรรยากาศสบายๆ
เย็นสบาย ค่ะก็จะมีบรรยากาศสนุกสนานบ้างช่วงที่เรามาช่วงที่มีเด็กๆสมุนพรามาสร้างบรรยากาศร้องเพลงอะไรประมาณนี้เราก็มีนักร้องของเราเพื่อชีวิตอยู่ท่านหนึ่งที่มา ใช่ใช่ค่ะมาสร้างบรรยากาศให้แต่นอกนั้นเขาก็จะนั่งกินแบบในห้างทั่วๆไปนะคะซึ่งบรรยากาศเงียบสงบแบบสบายๆและช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะนะคะก็จะเป็นอะไรที่ลูกค้าค่อนข้างที่จะคึกคักมากด้วยวันนี้วันที่4ของการกินเจแต่6วันที่เราขายมาลูกค้าก็ถือว่าสม่ำเสมอนะคะ
เราว่าลูกค้ารู้จักเพิ่มมากขึ้น
ใช่ใช่
มีความประทับใจลูกค้าไหมคะมีเรื่องอะไรอยากเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไหมคะว่า มันมีบางเรื่องในเรื่องราวที่เราเจอแล้วเราประทับใจเกี่ยวกับลูกค้า
มีลูกค้าท่านหนึ่งที่เขามาแต่เช้าเขาออกกำลังกายแล้วทีนี้ปกติห้างที่นี่เขาจะเปิด 10 โมงแต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยจะเปิดเราต้องมาเตรียมตัวล่วงหน้า ข้าวหม้อก๋วยเตี๋ยวก็ยังไม่ร้อนคือเพิ่งจะจุดแก๊สนะคะก็ยังไม่ร้อนแต่เขาบอกผมออกกำลังกายมาแล้วผมไม่เป็นไรครับผมรอได้คือก็ตั้งตารอจนกว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวจะร้อนนะคะ <laughs> นะคะเขายังช่วงรอเขาก็ไปทาน สมุนไพรคือไปทานเครื่องดื่มไปดื่มน้ำสมุนไพรไปทานที่เป็นน้ำซุปผักอ่ะของเราก็นั่งรอไปเรื่อยๆอันนี้คือความประทับใจก็บอกว่าจริงใจจริงแล้วเนี่ยอยากจะให้มาเปิดร้านเจ อยู่ที่นี่ตลอดได้ไหมอะไรทำนองนี้ซึ่งพวกเราว่าอาจต้องขออภัยด้วยเพราะว่าพวกเราแต่ละคนเนี่ยถ้าปกติก็จะมีงานประจำกันอยู่แล้วแต่ว่าช่วงงานเจแต่ละคนจะวางมือจากงานประจำแล้วมาร่วมด้วยช่วยกันเท่านั้นเองเขาก็บอกว่าเลยครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มานะอะไรประมาณนี้
สุดท้ายนะคะพี่พีขวัญนะคะเป็นตัวแทนของพวกเราอะค่ะเราเห็นคนอุบลราชธานีเนี่ยกินเจมากขึ้นแล้วลูกค้ารู้สึกว่าหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะกินอาหารเราแล้วก็กินได้ตัวเรามีความรู้สึกไงอะคะพี่ลองพูดแทนพวกเรา
ในฐานะรู้สึกอิ่มเอิบใจนะคะที่เราได้มีส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยให้ชาวบ้านแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเนาะ10 วันเนี่ยสัตว์อีกหลายชีวิตที่เขา รอดมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปยืนยาวเนี่ยเราก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะแล้วก็ยังมีหลายแม่ครัวเราหลายยืนพื้นมาตั้งแต่วันแรกรู้สึกบางคนก็ใจหลายคนทุกคนเลยใจสู้แต่ว่าร่างกายเนี่ยก็พักไป ทำไปพักไปเพราะว่าเริ่มจะป่วยนะคะอันนี้ก็คือส่วนที่ทุกคนก็ยินดีและเต็มใจอิ่มเอิบใจปลาบปลื้มใจแล้วก็อนุโมทนาบุญกับ ทุกท่านที่มาร่วมกันกินเจในปีนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ